ลมเข้าตานี่นี่ กินลูกกิน กินแล้วเขาไปนอนในเฮียน ลมเข้าตา ลมเข้าตาบ่หนู ดีอยู่มันมีจะล่มพี่น้อง ขี้มูกกืดเลยนี่คุณน่ะ เอากินลูกกิน แค่ว่า ซื้อข้าวปุ้นมา น้ำยาเหลือจะมือนั่นล่ะใส่ตู้เย็นไว้ เจ้าก็บอกขาไก่มาใส่น้ำเธอ
บ่ค่ะบ่
พี่มาพี่น้อง
ของอันเฮาเหลือเฮาใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้อง เฮาอย่าเอาทิ้งจ้ะ
เฮ้ยน้ำยานี่บ่ทิมแล้ว
สวัสดีจ้าพี่น้องเฮาอย่าเอาทิ้งจ้ะเฮาเอาใส่ตู้เย็นใส่ซองปิดไว้แล้วเฮา
นี่กินได้ปะ
บ่
เอามากินด้วยกันครับ
ใส่หลายกินบ่เบิดเด้ไหนข่อย มาจ้าพี่น้อง กิน
มา
จ้า
ปวดอ่ะ เอา เอายังลูก
ฮะ
เอายัง
กินอ่ะกินนี่ก่อนกินนี่ก่อน
เอายัง
ตุนบ่มี
เอานี่ขนม เอาขนม
นี่น้ำ อ่ะกินน้ำก่อนอ่ะ
บ่กินจ้อยบ่
มานั่งมา
ไปนั่งกับแม่เร็ว
มานั่งเร็ว มานั่งค่ะ คนเก่งนะคะ โอ้เก่งค่ะมา เก่งจังเลยทุจ้าป้าป้านานาหน่อยจ้ะ เดี๋ยวแม่เอาให้นี่แม่เอาให้จ้ะ
ใส่หลักจานก่อย
นี่ จ้ะ
ใส่พริกก่อนเดี๋ยวมันจะปิวใส่
กินเลยจ้า มื้อนี้ข่อยบ่ใส่พริก มื้อนี้ข่อยบ่ใส่พริกข่อยย่านปิวเข้าตาลูก
เอาบ่ล่ะ
บ่ มาจ้ะพี่น้อง
กินกับน้องนี่เร็ว นี่จับนึงนี่เร็ว มาตักใส่ถ้วยเอาเร็ว เอาสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ของตาหน่อยมันสีออกเผ็ดๆเนี่ย ชัวสีข้นแล้วแพ้ว่ากินอิ่มพอดี แม่นบ่ จักสิกินหยัง โอ้ยน้ำยาเจ้าของมีอยู่ ครับกินกินกิน
ลมๆ จั่งซี้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวต้มก๋วยจั๊บเนาะพี่น้อง นี่ไง นี่ไง นี่ นี่
ช่วงนี้แซ่บหมด
ลูกข่อยกินผักดีๆ เด้อพี่น้อง แทะกินแต่ข้างในมัน แม่เอาใส่ให้นี่ กิน
น้ำยาเฮ็ดไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เอามาอุ่น
แซ่บคือเก่า
มาเด้อ ทั้งเมืองนอกเมืองนา ข่อยอาจสิเสียงแหบแน่เด้อ เมืองลมรถ รีบกิน รีบกินค่อย
ๆ อย่างเสียที่มีแต่ขี้ดิน
นอนแล้ว เล่นแม่ๆ ก็นอน นอนลงเลย โครงการว่าสิพาพี่น้องไปกินหน้าบ้านเนี่ย
เจ้า ว่าแต่ที่ไปอยู่หน้าบ้านที่หั่น บ่ฮอดหน้าบ้านจักเทื่อ
แต่หน่อยล้างสามรอบแล้ว
พิมพ์มา
ลมมันแฮงมันก็พัดฝุ่นมานำแหม
น้องพิมพ์มา พากันเว้าซื่อๆ ว่าแต่สิไปอยู่หน้าบ้าน พากันอยู่แต่หลังบ้านคือเก่าซั่น ติดอยู่หลังบ้านแล้ว
ถ้วยชามมันอยู่หลังบ้านนะ มันหยิบง่าย คือมันติดความล่ะ สร้างไว้งามๆ ว่าไปอยู่ลุงใดปะ บ่ออก บ่ไปอยู่มันก็บ่ชินเด้ มัน พอมันแดดก็ยังไปอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแม่เอาลง
ไปไหน
หาพี่พิมพ์เหรอ เรียกพี่พิมพ์มากินนะ
ข้าว ข้าว เอิ้นพิมพ์มากินข้าว เช้าไปมันก่อน
ฮะ ตักมาให้หลาน มันอาย
ข้าว ตาเลือดตัวนี้ ใหญ่
เอิ้นใหญ่มากินข้าวว่าซั่น
เช้าไปให้ก่อนพี่น้อง
บ่ใส่ผักเด้
คนบ่ได้ใส่อีหยังเลย
เด้ พิมพ์บ่ใส่ผักเด้
เอาลูกเอา
แซ่บพี่น้อง ลูกข่อยกิน ว้า เผ็ด ใส่บักพริกไหวอะ เผ็ดมาก แซ่บ แซ่บ กินบ่หมดเสยซะหน่อย ไปกันไหมน้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ เผ็ด